วันนี้นะคะขอต้อนรับน้องๆ ATTRACTION
ATT สวัสดีครับพวกเรา Attraction
สวัสดีครับพวกเรา Attraction
มาจอยกันดูสักที รำรองเป็น harmony เชื่อดีว่ามันต้องดีแค่มีเธอกับฉันให้ยา
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นวงน้องใหม่ของ สองสี่เจ็ด เลยไหม
ใช
ใช่ครับน้องให่ม่ไฟแรงเลยครับ
เป็นเป็นเป็นศิลปินกลุ่มวงแรกเลยของ สองสี่เจ็ด Entertainment ครับครับก่อนก่อนก่อนอัดเรายังคุยกันอยู่เลยว่าเหมือนได้ย้อนวันวาน เพราะว่า
<laughs>
ก่อนหน้าพวกเราแบบตะลุยเล่นเกมกันกินกันด้วยเนาะได้สั่งอาหารมากินแกงเอาอะไรเงี้ยเหมือนภาพเก่าๆมันกลับมาน่ะ
อืม ไปแก๊งเอาไปอะไรกันใช่
อืม
คิดถึงขอบคุณจรดานะครับที่ชวนมา
ก็มีเก็บห้องถูพื้นอะไรอย่างงี้บ้างครับ
หน้าที่หน้าที่
อ่ะงั้นยืมได้
<laughs>
อยาก
ไหมคะพี่ยืมตัวแล้วนะ
อยากให้เห็นที่เรียกแบบ <laughs> อย่างเงี้ยพี่แกน่ะ
เนี่ยก็บอกแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละเออผมเจวันครับเป็น
เขา
main rapper ครับ
เออ
ผมวินส์เป็น visual ครับ
อืมผมเยียครับเป็น main dance ฮะ
ผมเบสครับเป็น main vocal ครับ
ผมก็เป็น leader สุดหล่อของ ATT ครับผม
เรียกว่าคือมาจากคนละทิศคนละทางเลยครับเพราะว่าอย่างผมเนี้ยผมผมเนาะผมก็คือพยายามเดินเส้นทางบอยแบนด์มาตั้งแต่อายุแบบสิบหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนไม่ได้เดบิวต์ไปก็เลยกลับมาคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยเป็นบอยแบนด์ต่อดีไหมยังอยากทำอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ยครับก็เลยตอนนั้นยังแบบว่ายังลังเลอยู่คือก็มีหลายๆค่ายเข้ามาติดต่อครับตอนนั้นแล้วก็มีค่ายเนี้ยครับเข้ามาแล้วก็ผมก็เลยเข้าไปฟังคอนเซปต์ของวงก็เลยรู้สึกว่าคลิกครับก็เลยมาอยู่ที่นี่ใช่ครับ
อืมส่วนผมก็พาน้องไปออดิชั่นครับที่ค่ายค่ายหนึ่งแล้วเหมือนคนที่เอ่อออดิชั่นน้องผมเขาก็สนใจผมแล้วเขาก็แบบถามผมว่าอยากลองเต้นร้องเพลงเป็นไอดอลดูไหมผมก็ลองดูก็ได้ครับ
ก็เอ่อตอนนั้นเป็นตอนที่ผมแบบยังเด็กอยู่นะฮะก็เหมือนนะผมอะ <laughs> คือเรียนเต้นแบบว่าแข่งเต้นอะไรมาเงี้ยครับตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแล้วทีเนี้ยแม่ผมอะชอบถ่ายผมลงโซเชียลแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่ามีมีพวกทีมงานนะครับพี่ทีมงานเขาไม่เห็นแล้วก็เรียกเรียกตัวเข้าไปแล้วให้เอ่อมีเรียก
เรียกตัว
<laughs> เรียกตัวเข้าไปใช่เข้าเข้าไปคุยกับทางค่ายอะไรเงี้ยครับ
เรียกตัว
แล้วก็เลยได้มาอยู่กับพี่ๆเขา
สำหรับของผมที่ผมเรียกตัวเองว่าดาราได้ไหมตอนเนี้ยได้ได้เลย เจเป็นไร เออจะหลุดไปแล้ว ก่อนอื่นอะผมต้องบอกก่อนนะผมมันเป็นเป็นเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่บ้านเกิดผมอยู่ที่จังหวัดพะเยาอะไรเงี้ยครับ เป็นเด็กต่างจังหวัดที่ชอบร้องเพลง แล้ววันหนึ่งผมก็ตามภาษาเนาะถ่ายลงโซเชียลลงนู่นนั่นนี่ไป แล้วก็ได้มีโอกาสวันหนึ่ง มาออดิชั่นในเมืองกรุงใช่ก็หอบกระเป๋ามาใบหนึงเป็นกระเป๋าเก่ามากแบบใช้มารุ่นรุ่นต่อรุ่นนะฮะ
โอ้โห
หอบมาต้องเล่าละเอียดขนาดนี้เลยไหม <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องนะ ใช่มาออดิชั่นที่ค่ายค่ายหนึ่งครับ ซึ่งผมอ่ะมาออดิชั่นเป็นศิลปินเดี่ยว ตอนนั้นนะอยากเป็นนักร้องมาก อยากออกทีวี ให้ปู่ให้ย่าให้อะไรที่บ้านเขาเห็นอะไรเงี้ยเราอยากเป็นนักร้อง แต่ทีนี้เนี่ยทีมงานเขาก็แบบมีพี่ทีมงานคนนึงเขาถามว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำบอยแบนด์นะสนใจหรือเปล่า ภาพคือเอาภาพตัวเองไปอยู่ในบอยแบนด์แล้วแบบ จะ จะได้เหรอ ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยตอนแรกไม่มั่นใจเลย แต่มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ผมตัดสินใจอยู่ที่นี่ คือตอนนั้นน่ะมันโควิดหนักด้วย โควิดหนักมาก ๆ ช่วงนั้นอ่ะ ก็เลยคิดว่าเออ ตัวเลือกมันอาจจะมีน้อยโอกาสแบบเนี้ยอาจจะมีน้อยนะ ในช่วงนี้เราก็เลยโอเค ได้โอกาสมาลองทำดู แล้วก็ได้มาเป็น ดาราในวันนี้ฮะ
อย่างของผมอย่างเงี้ยผมเริ่มจากการที่ <laughs> เป็นเด็กฝึกงานครับแบบว่าเราเรียนมหาลัยใกล้จบแล้วแล้วก็มาฝึกงานที่บริษัทนี่แหละทีเงี้ยพี่ทีมงานเขาก็แบบถามแล้วว่าเอ้ยเนี่ยมีอยากมาเป็นนักร้องไหมร้องเพลงได้ไหมเต้นได้ไหมผมก็เลยคิดว่าอ่ะแบบเออลองดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบอ่ะเข้ามาเริ่มซ้อมมาร่วมวงกับน้องๆก็จนมาเป็น ATT อย่างทุกวันนี้ครับผม
ห้องน้ำอ่ะ มันแบบว่า ห้องน้ำมันจะมีแบ่งแบบว่า คือมันเป็นโซนอาบน้ำแล้วก็โซนแบบว่าชักโครกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็จะมีพวกแบบอ่างล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมอะแค่ไม่เข้าใจเฉยว่าทำไมเวลาอาบน้ำจากโซนอาบน้ำเสร็จห้องน้ำมันถึงเปียกทั้งห้องน้ำเลย ใครทำ
เออเจาะจงใครหรือเปล่ามีคนเลิกลาก
ไม่ถึงใคร
เขาบอกเลยนะครับว่าห้องน้ำของเราไม่มีม่านครับผม
<laughs>
ม่านมันพังไปแล้วครับมันก็เลยเปียกเนาะ
เออ
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้คือทุกคนอยู่หอกันใช่ไหม
ใช่อยู่เป็น
อยู่ร่วมกัน
อยู่
อยู่ห้องเป็นคอนโดอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ช่วงหนึ่งครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีอยู่
แต่แต่ว่าก็ก็ก็ยอมรับเหมือนที่เจมบอกว่าทำไมมันถึงเปียกตรงแบบอีกโซนนึงใช่ไหม
อืม
คือบางทีเราเราอาบน้ำเนาะแล้วเราถูสบู่อะไรเงี้ยเราก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ
ทำไมไม่เอา
ร่างกายของเราเวลาโดนสบู่มันจะเซ็กซี่ขนาดไหนนะแล้วก็ออกมายืนหน้ากระจกแล้วก็
เอ่อ
ถามจริง
จริงป่ะ
อืมใช่ปะ อ๋ออ๋อ
เออ
ทุกคนเชื่อว่าผมเคยถามเขาว่าทำไมฟองอ่ะอย่างน้อยพื้นห้องน้ำมันเปียกอ่ะมันก็แค่เปียกแค่น้ำถูกไหมครับ
ไอ้จริงจังจัดอะ
ทำไมฟองอ่ะฟองสบู่อ่ะมันถึงมากองอยู่ที่พื้นข้างล่างด้วยเขาบอกว่าก็มันกระเด็นผมแบบว่า
เออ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  เออ
คือคนเราอาบน้ำนี่ไงวันนี้ผมได้รู้แล้วว่าเขาอ่ะ
ไม่คือ คือ
ว่า
ก้าวก้าวออกมาจาก
คือเราอะ
เขา
จากจากอ่างอาบน้ำ
เราใช้
เออ
มายืนหน้ากระจกอืม
เราใช้ใยขัดตัวที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วแล้วแบบเวลาเราสะบัดปุ๊บอ้าวกระเด็นโอ้ตายละไม่เป็นไรขัดต่อแล้วบางทีเราเรามายืนดูหน้ากระจกไง ถูถึงหลังหรือยังนะมันจะได้เช็ค
อันนั้นไม่เรียกกระเด็นแล้วนะอันนั้นอะ
ก็เราเป็นคนที่กดฟองเยอะ
กระเด็นมันแค่หยดหยดเนาะกลุ่มฟองอะคาอยู่ตรงที่น้ำลงอะแล้วน้ำก็ไม่ลงฟองแบบเยอะมาก
คือกับอยากจะรู้ว่าตัวเองอะเซ็กซี่แค่ไหนก็ถูไปส่องกระจกไป ก็เอ้เลย เล่น
ง่ายๆเลยครับผมขอเป็นครูพละได้ไหมครับ เพราะว่าผมเก่งกีฬามากครับผมสอนได้แน่นอน เป็นพิเศษเหรอครับโอ้โห
สนุกเกอร์
กีฬาในร่ม
ฟุตบอลครับผมผมชอบเตะบอลฮะชอบเดาะบอลด้วยจริงๆหลายอย่างเลยครับแบดมินตันบาสเกตบอลชอบหมดเลยครับ
สนุกเกอร์
แล้วก็ต่อยมวยด้วยครับ
ขอสักท่าได้ไหม
เอออ่ะอ่ะ
ต่อยมวยโชว์ต่อยมวยโชว์สักนิดสักนิด
จี้จี้จี้มาจี้มาเอาสิ
เพลงมันใช่ใช่อ่ะ
เอาซาวแทร็กไง
สาวอะไรวะ
ซาวแทร็กนี่นะ อ่ะ
ขอบคุณนะเนี่ยไม่ได้เป็น
แดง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 
นึกนึกไม่ออกเนี่ย
แดงแดงหน้าแดงหมดแล้ว
ร้อนเริ่มร้อนแล้ว
อืม
เอา คุณ
เอาคุณเบสล่ะครับ
ผมเหรอ
เออ
จริงจริงๆถ้าไม่ได้เป็นครูคณิตคงคงคงจะอยากเป็นครูภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย
โอ้
ใช่
เออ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 
เพราะผมอ่ะอยากสอนเด็กให้ทำ role play อ่ะแบบว่าบทบาทสมมุติอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าคณิตมันจะไปทำยังไงหน้ามันจะแบบไปยังไงแล้วแล้วชั่วโมงมันไม่พอด้วยคือคณิตมันเนื้อหาเยอะ
อืม
ถ้าได้เป็นครูอังกฤษอะไรเงี้ยมาเลยคาบละเรื่องมาเลยจะเล่นบทไหนเล่นเป็นภาษาอังกฤษแล้วแล้วเรามาแกะศัพท์กันแกะอะไรกันอย่างเงี้ยผมชอบ ใช่
เหมาะมากเหมาะมาก
ชอบชอบชอบ
เขา ครีเอทีฟมาก
ถ้างั้นลองให้เล่นบทกับน้องวินหน่อยไหม
เออ
สอนศัพท์ยากๆหน่อยแบบว่าแบบว่าสมมติแบบคาบนี้เราจะสอนศัพท์คำนี้ให้เด็กนักเรียน
in language อุ้ยอย่าหักหัวน้อง สิ
Hey Vince, how are you? Long time no see.
เอ่อ I'm fine.
Amazing. Wow.
คือคือพี่คือพี่จับคู่ให้ได้แบบว่าคนหนึ่งคือนี่คนหนึ่งนี่คือแบบ
So <laughs> Vince, you you're fine? That's so amazing.
Thank you.
Yeah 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 อย่าง
Thank
นี้นะครับคำว่า
thank you.
amazing แปลว่ามันมหัศจรรย์มากอ่าประมาณนี้
ถือว่าได้เรียนรู้
ได้ ฮะเจ
อย่าเป็นครูสอนการงานอาชีพครับ
เลย
อุ้ยถ้าสอนประดิษฐ์อะอยากประดิษฐ์สอนว่าประดิษฐ์อะไรหรือว่าอยากปลูกอยาก
เออเออเออ
สักอย่าง
ทำสวนไหม
ทำสวน
จะทำสวนเดินเองเนาะ
อ๋อ
ทำเองเลยทำเองไปเลย
ทำสวน สอนได้หมดปลูกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
นี่ปั่นมะเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
จริงหรือปั่น
จริงเลย
หรือว่าคิดไม่ออกแล้วพี่พูดพอดีแล้วก็ได้ได้ได้เลย
เออเออเป็นเลย
จริงเลยเพราะว่าเอ่ออันที่แล้วก็ตอบแบบนี้เลย
ชอบทำสวนเหรอ
ชอบเดินสวนอ่าทำสวน
เออถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมถึงชอบทำสวนไปดูในจอยเอ่อจอยและกระทองด้วยนะคะเพราะว่ามีบันทึกไว้
จะ อ่า
ใช
ใช่ครั่บผม
ว่าตอบแต่คำว่าสวนทั้งนั้นเลย
สวนอย่างเดียวเลย
อ่ะต่อไปน้องมิ้นค่ะ
โอเคก็ต่อไป
ก็น่าต้องเป็นครูวาดรูปครับครูสอน
โอ้ย
สอนศิลปะ
ศิลปะใช่
มีสองอย่างได้ไหมอ่ะ
ได้
เป็นครูภาษาไทยครับหนึ่งอย่างผมเป็นคนเรียนภาษาไทยเก่งมากตอนเด็กๆแล้วก็ตอนมัธยมนั่นแหละผมชอบภาษาไทยมากแล้วก็เป็นครูประวัติศาสตร์ครับ เพราะว่าผมผมชอบเล่าเรื่อง ใช่ประมาณนั้นแค่นั้น
หมายถึงว่าประวัติศาสตร์ตัวเองใช่ไหมแบบว่าจะตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันก็มาเล่าให้เด็กฟังอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่แล้วนี่อนุสาวรีย์จานเองนะบ้าหรือเปล่า
ผมก็อยากได้เป็นหมวดหมู่แบบ adventure มีป่ะหมวดเนี้ย
อืม
<laughs> หรือว่าแบบไซไฟแบบผจญภัยครับผมชอบผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือเรื่องที่แบบเห็นการเติบโตของตัวละครอย่างเงี้ยครับแบบมันรู้สึกว่ามันมีอะไรน่าติดตามดีอะไรเงี้ยแบบพระเอก
มีผจญภัย
ไปเก็บเวลเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวพวกนั้นมันทำให้เราตื่นเต้นไปกับมันได้ได้ดีครับก็เลยชอบแนวนี้ฮะ
ของผมชอบแนวสยองขวัญ horror อะไรเงี้ย จริงๆจริงๆแล้วเท่าที่ผมดูมานะ หนัง หนังนิยายแนวสยองขวัญอะไรเงี้ย
อืม
สาระมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายเนาะประมาณประมาณนั้นเนาะใช่ไหมใช่ไหมมันมันจะเล่นกับ part ของความรู้สึก
อืม
คนดูมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมก็อยากจะ เล่นตรงนั้นเพราะผมรู้สึกว่าชีวิตผมมันเนิบนาบเกินไปผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสีสัน
อะไรอยากเล่นกับความรู้สึกเหรอ
เป็น TikTok เลยเราอ่ะ
ก็ก็เลย
อยากเล่นกับความรู้สึกเหรอ
นิดนึง อะไรนะครับ เอาสมมุติใช่ไหมให้ตามสอง
เออ
<laughs> พี่
เกลียดการเตรียมตัวมากเลยอ่ะ
ไปแล้วนะ
อ๋ออ๋อ
เอามาแล้วเหรอ
อ๋อสมมติใช่ไหม
เออ
ใช
ทำเป็นเล่นไป่ที่นี่มีจริงนะ
อยาก
เอาแล้ว
โอเคครับกันต่อ
เปลี่ยนแนวได้ไหมฮะเปลี่ยนแนวได้ไหมใช่ผมชอบสยองขวัญชอบดู
กันต่อ
ผมชอบ comedy ครับผมแบบผมชอบชอบตลกอะไรเงี้ยเป็นคนที่ชอบหัวเราะอะไรเงี้ยรู้สึกว่า พอเราได้หัวเราะมันแบบทำให้เราได้ปลดปล่อยฮะ
อ่า
แบบคลายเครียด ใช่ ไม่มีอะไรเลย
น้องวิน
ส่วนผมก็อย่างพี่ตูนครับชอบแบบประจนภัย adventure เพราะเหมือนแบบ ผมชอบเป็นคนที่แบบดูเขาแบบไปตั้งแคมป์ในป่าเดินในป่าอะไรแบบนี้เดินเขาตกปลาอะไรแบบนี้กินเอง
อืม
ครับ
อะไรแบบนี้
แล้วเจวันล่ะคะ
นึกว่าจะไปแนวแบบอิเซไกแบบเกิดใหม่เป็นอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห
ไม่ครับ
อะไรแบบนี้
เออโรแมนติกครับ ผมรู้สึกว่าผมโตมากับหนังโรแมนติกแล้วก็แบบว่าอะไรพวกเนี้ยครับอ่านนิยายอ่าน อะไรแบบนั้นบทความอะไรเงี้ยครับ
มัน fulfill เนอะช่วงเนี้ย
ใช่ครับคือผมรู้สึกว่ามันมันทำให้ชุ่มฉ่ำหัวใจดีครับคือบางบางที ผม moody อย่างเงี้ยผมแบบ กลับมาฟังเพลงในในหนังรักที่เราชอบ
อืม
หรือว่าได้ไปแบบดู หนังรักที่เราเคยชอบอะไรเงี้ยครับมันแบบ มันดูกี่รอบก็ได้อะผมรู้สึกว่าเรื่องโรแมนติกมันแบบ ต้องให้ผมอะอะไรเงี้ยใช่
เราใช้ชีวิตไปด้วยกันกับความรักนะอย่าพูดอย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่าผมเพราะว่าผมเป็นคนแบบว่า ดำเนินชีวิตด้วยแบบ ความรักเรื่องรักๆใคร่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
รักคือแรงขับเคลื่อนใช่ประมาณนั้น
อืม
เริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลย
ดำรงเป็น harmony เชื่อดิว่ามันต้องดีแค่มีเธอกับฉันให้อะ ไม่ต้องกังวลอะไร แค่เธอ enjoy your life
หมดในช่วงคำถาม เล็กๆน้อยๆไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันใน
ครับผม
part เกม
อ๋อ
เออเรามีเกมกันให้เล่น ก็คือเกมจอยพันธุ์แท้
ดำรงเป็น harmony
ตายละ
Stop
แก้ตัวได้ไหมแก้แก้ได้ไหมฮะ
ด้วยอะไร
แก้ได้ไหม
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ต่อครับ
Go higher ครับ
โอ้
เห็นเยอะเลย
เอ้ยคนนี้โกงครับคนนี้โกงครับ
เออเอออย่าโกงกันนะอย่าโกงกันนะ
คือแขนไม่ค่อยเท่ากันเข้าใจว่า
ขอใจได้ไหม
เออมันต้องอย่างนี้ เฮ้ยคุณคุณคุณใกล้ใกล้ใกล้ไปว่า
ดำรงเป็น harmony
น้องมินจดไปแล้วหนึ่งนะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดครับ
เต็ม
สิบเก้าครับ
อุ้ยเดือน
ว่าอะไร มีนามีนาเดือนมีนา
เดือน อ่ะเดือน
มีนา
มีนาครับเอ้ยไม่ได้อ่า
จบไว้จบไว้แล้วจบไว้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ครับพูด
อ้าวแพ้ไปแล้ว
เอา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่แต่พี่ตรงนี้ลืมกดลืมกดลืมกดเหมือนกัน
อ๋อ
อ่ะแต่ว่า
ไปตอบ
วันที่เท่าไหร่นะ
แต่ว่าไม่อะไร
สิบ สิบเก้ากุมภาครับ เย้
ผมช่วย
นี่เชื่อแล้วก็ตอบมีนา
อะไรวะยี่สิบเอ็ดผิดได้ไง
มีนายังไม่ถึงเลย
พี่คิดว่ายี่สิบเอ็ดกว่าเหมือนกัน
ยี่สิบเอ็ดผิดได้ไง
คิดว่ายี่สิบเอ็ด
ดำรงเป็น harmony
ฮะโพสต์แรก
ยาก
อะไรนะครับ
เลยเหรอ
เออโพสแรก
อุ้ย
เปิดตัวแล้วอ่ะเปิดตัวเราเลยนะ
เอาเดือนได้ไหมอ่ะ
อ่ะได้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 
เอ้าไม่ได้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนคำถามแล้วครับ
อ้าวเขาบอกแค่เดือนแค่เดือนแค่เดือนอ่ะ
เอ้ย
เดือนสามเนี่ย
เอาลองตอบมาก่อนตอบมาก่อนถูกไหม
เอ้ยเดือนสอง
ขอขอขอทวนทวนคำถาม
ตอบก่อนถูกไหม
ไม่ไม่
อีกทีได้ไหมครับ
อ่ะได้ได้ได้
โพสต์แรกของไอจีนะ
เออโพสแรกของ ไอ จี ATTRACTION คือวันที่เท่าไหร่
ไปดิไปดิเอาสิเอาเอา
เออ เออ
เอาตอบสิ
อยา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 
พูดยังไงบอกตอนน่ะ
โพสแรกของ ไอ จี Attraction
เออให้ปรึกษากันนะใครอยากตอบอ่ะ
เฮ้ยบางทีมันอาจจะเหลี่ยมก็ได้นะ
แต่ตอบผิดแล้วมีบทลงโทษนะ
วันที่เปลี่ยนชื่อ Attraction อย่างนี้เหลี่ยมหรือเปล่า
มันต้องแต่ชุดดำแล้วพี่เจ
โอ้
วันนั้นน่ะ
ไม่ยากมากเลยวะ
วันนั้นน่ะแน่แน่
โพสต์แรกของแอน
อ๋อ
อ๋อ
หมายถึงว่าตอนเข้ามาเลย
ลองสุ่มๆก่อนไหมล่ะลองสุ่มๆก่อนไหมล่ะ
ใช่
เดือนอะไรพี่พี่ตอบ
อ่ะสุ่มสุ่มสุ่มได้ไหม
อ่าได้
ยี่สิบห้ากันยา
อุ้ยกันยาถูกแล้วนะ
กันยากันยา
แต่วันไม่ถูก
กันยาแต่วันผิด
แต่วันไม่ถูกโอเค วันไม่ถูก
งั้นไล่เลยไล่เลย
บอกแล้วถึงถึงถึงขอตอบแค่เดือนไง
สิบแปดกันยา
ใกล้แล้วแต่ยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ถอยลง
อยู่ในระดับนั้น
เจ็ดเจ็ด
อย่าลืมจับไมค์
สิบหก
ตอบกับไม้กับไม้
สิบหกกันยา
เดี๋ยวมากกว่านั้นมากกว่านั้น
เจ๊ไงเหลือช้อยเดียว
สิบเจ็ดกันยาครับ
ไม่ใช่
อ้าว
โอ้ย
สิบเก้ากันยา
ตอบไป
อ้าวรอตอบสิบแปด
ไม่ยาก
ยี่สิบกันยา
ไม่ใช่เลย
อ้าวสิบเก้าใช่ไหม
ลงอีก
สิบแปด
สิบ
ไม่ใช่ลงอีก
สิบเจ็ด
เฉลยแล้วกันข้อนี้ไม่มีใครตอบถูกสิบห้ากันยาค่ะ
ยอมยอม อ๋อ
เย้
สิบห้ากันยา พี่เขาสะใจนะ
พี่เด็กใส่ใจมากเลยอะ
นึกว่ารอรอเขาพูดจบก่อนใช่ไหม
อ่ะ
เออ มี สีแดง
เฮ้ย
ไล่
อะไร
ตอบตอบอย่าง
ไหมไล่ไล่ตั้งแต่ตัว
ไล่ไล่เลย
นี้เลยเหรอ
แรกไหม
ไล่เลยไล่เลย
ต้องไล่เลยตัวเอสสีอะไร
ต้องไล่
เฮ้ยใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว สี
ยอมไหมยอมไหมพี่เองเนาะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตัว H สีอะไร
สีเขียว
ตัวอะไรนะตัวเฮดเหรอ
ผิด ตัวตัวอะไรด้วยนะ
ตัวแรก
ตัวอะไรสีเขียว
ใช่เหรอ
ตัวอะไรนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้อันนี้ก็น่าไม่น่าจะมีใครถูกเหมือนกันข้อเนี้ย
ผมรู้ผมดูผมดู
อ่า
ไม่ได้
ยอมเปล่า
ผมเองผมเอง
ยอม
ตัวตัว H เป็นสีชมพูครับ
อุ้ย
ตัว I เป็นสีเหลือง
จุดข้างบน
แล้วก็จุดข้างบนเป็นสีฟ้า
อุ้ย
ตัว Y เป็นสีเขียว ตัว A เป็นสีแดงครับ
อุ้ย อุ้ย ถูกหมดเลย อุ้ยความจำดีมากเลย
เขาไม่จำมันแน่นอน
ก็ใช่ไงก็ไม่ตามมาไง
นี่ไง
นี่ผมยัง
เป๊ะ
อ๋อ
เป๊ะมาก
มันคือสีเหลืองเหรอตัว H อ่ะ
ยากกับเนี่ยข้อเนี้ย
สีชมพูครับ
อ๋อใช่เหรอ
ตัวไหนตัวไหน
ตัว H อะครับ
สีชมพู
สีชมพู
เออนี่เรียกนิดนึงไว้ป่ะนะ
ยอม
เขียวขี้ม้า
อ๋อไปก็ไม่มีประโยชน์
ให้เยอะไปให้เยอะ
ไอ้นี่อ๋อดังมากเลย
อ๋อจบแล้ว
แต่ว่าเขาเขาพูดไปกดแล้วนะยังอ๋อ
นี่มันมันคือรถรถตู้เหรอ
โอ้ไปนับมาแน่
นับตอนนี้ทันไหม
ได้ได้ เอาใกล้เคียงก็ได้อนุญาตโอเค
ๆโห
ตายแล้วคลิปนี้กี่ชั่วโมงเนี่ย
สามสิบครับ
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
น้อยมากกว่านั้นมากกว่านั้น อ่ะ
มากกว่าสามสิบอีกเหรอ
มากกว่าอีก
ถ้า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 ทีมงานผิดโดนอะไรครับ
อุ้ย ไปแล้ว เต้นเพลงพยายาม ปั่นวิวให้หลายรอบแล้วค่ะ
อ่าลอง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 
สามสิบหก
จริงป่ะ
จริง
โอ้
นับรวมนะลงแรปนับหมดนะ
อ๋อ
เฮ้ยเยอะ
เยอะ
มากกว่า
ไฮเยอะไฮเยอะ
มากกว่า
จริงป่ะพี่นับให้ยาหรือว่าให้ยา
สี่เอ็ดครับ
เขานับรวมให้ยา
นับนับรวม
สี่สองครับ
ห้าสิบครับ
เฮ้ยมากกว่านั้นใกล้แล้วใกล้แล้ว
ห้าสองครับ
ไม่ใช่
จริงป่ะ
ห้าสิบเอ็ด
มากกว่านั้น
มันจะไปมันจะไปเลขคี่ได้ไงวะ
แต่ในเรียนห้าสิบ
ห้าสิบสี่คำครับ
มากกว่านั้น
สุ่มแล้ว
ห้าสิบเจ็ด
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
ห้าสิบห้าสิบหกครับ
ห้าสิบแปด
จริงป่ะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะดิ
เยอะเลยใช่ปะ
ใช่ลงไปเลย
ใครได้เมื่อกี้
สิบแปดสองคนครับ
เอ้ยชื่อชื่อชื่ออะไรเงี้ย
ฮะเอ่อวินกับผมสิบแปดครับผม
เดือนอะไร
เฮ้ยไม่เดือน
เรียงเรียงเรียง
เรียงหมายถึงว่าเรียงจาก
ไม่ได้แต่ไม่ใช่ใช่หมายถึงว่า
อ่าได้
หมายถึงว่าใครเด็กสุดเลย
หรือว่าเรียกชื่อเลยไปเด็กสุด
เด็กสุดไปเลย
อ่าผมผมเด็กสุดผมสิบแปดครับผมแล้วก็เดือนครับแก่แก่เดือนเอ่อวินสิบแปดเหมือนกันครับ แล้วก็ต่อไปเป็นพี่เจครับเอ่อ
คนใหม่เลย
พี่เจ ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองถูกไหมครับ เอ่อ
โอ้โห
พี่เบส
ห้ามบอกห้ามไม่ใครบอก
โอเคโอเคเกือบ
เมื่อกี้เมื่อ
จับเวลา
กี้เมื่อกี้
ตอนหลังนะครับ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เร็ว
เอ่อไม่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  เอ่อพี่เบสยี่สิบสี่ พี่เบสยี่สิบสี่ครับ ยัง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 
ถูกไหมผิด
ผิดไงเมื่อกี้ผมกด ผมกดผมได้ยินเขาบอกยี่สิบสี่ผมกด
อ๋อ
เยียสิบแปดวินสิบแปดผมยี่สิบสองพี่เบสยี่สิบสามพี่ตูนยี่สิบหกครับ
ลุ้นมากนึกว่าเฮียจะได้คะแนนแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย คืออะไรนะ
ตอบเรื่องแล้วคะแนนเลยนะ
คืออะไร
วินถือกระดาษ
วินแมปป่ะครับ
อุ้ยใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
จริง
Dream Map ครับ
คำหนึ่งขาดอีกคำหนึ่ง
Dream Mapping
ไม่ใช่มีตัวข้างหน้าด้วย เร็ว
My My Dream Map
อะไรว่าถือเองแท้ๆไม่อ่านไงแค่อะไรคือแค่อะไรคืออะไร
ใครที่ตอบผิดบ่อยที่สุดหรือว่า เออหรือตอบไม่ได้เลย จะต้องมีบทลงโทษนะคะ ก็คือจะเป็นการใส่เครื่องหัวแล้วก็มาเต้นกันใน TikTok กับน้องจอยนะคะ
เย้ ใครคือผู้โชคร้ายคนนั้นกันนะ
แต่ว่ามันมีมันมีที่ทุกคนแบบกดตอบกดตอบแต่ไม่ถูกนะฮะก็มี
คือทีมงาน
แล้วให้พี่เขาตัดสินเลย
พี่เขานับหมดเมื่อกี้
หมด
ผมไม่ใช่แน่นอนเพราะผมไม่ตอบเลย
ร้องกันเลยแล้วกัน one two
ให้ยาให้ยามาจอยกันดูสักทีให้ยาให้ยารวมเราเป็น harmony ให้ยาให้ยาเชื่อดิว่ามันต้องดีแค่มีเธอกับฉันให้ยา
ฉะนั้นแล้วฝากผลงานกับชาวจอยแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากเพลงไฮยาซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้ใน YouTube หรือว่าช่องทางสตรีมมิ่งของ Music ดนตรีทุกช่องทางเลยนะครับ search ว่า H I Y A ไฮยาของ ATT Attraction ครับผม แล้วก็ติดตามพวกเรากันได้ทุกช่องทางเหมือนกันครับผมไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Story Facebook นะครับ search ว่า ATT underscore attraction ครับ
ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมติดตาม Joy Dom Attraction บน Joylada ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมีของขวัญเนาะเป็นโพลารอยด์ของพวกเราอะไรเงี้ยเป็นของรางวัลให้กับทุกคนนะครับ อย่าลืมเลย
อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมนะครับบ๊ายบาย
ตามเลย
มาจอยกันดูสักที รำรองเป็น harmony เชื่อดิว่ามันต้องดีแค่มีเธอกับฉันให้ยา